สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนผู้ติดตามนะคะเจฟ้านะคะเนาะทุกๆพื้นที่ก็แล้วกันนะคะโอ้ยสินึ่งข้าวจ้า ยามมื้อแลงนึ่งข้าวเป่าไฟก่อนเด้อจ้าเด้อนะ นึ่งข้าวเป่าไฟซะก่อน พอดีอันว่ามื้อนี้นะอยากกินข้าวจี่ ก็เลยสิจี่ข้าวกินนะคะ ก็เลยสิจี่ข้าวกิน เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ขอให้ติดไฟ ติดเตาไฟซะก่อน เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อย บ่ได้ฟืนนะคะ อันนี้ดังไฟฟืนเด้อจ้าเด้อ วิถีชีวิตบ้านๆนะคะ บ้านนอกอีหลีเด้อจ้า อย่าสุว่ากันเด้อพี่น้อง เห็นว่าก็ได้ อย่าสุว่ากันเด้อจ้าเด้อนะคะ อันนี้ก็คืออันสินึ่งข้าวจ้า สินึ่งข้าวค่ะ เตรียมไฟเตรียมหยังไว้ บ้านเฮาเนาะนะคะ มันมีแบบว่าเฮ็ดแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีหยังเฮาก็สามารถเอามาดังได้นะคะ ตอนนี้เจ๊ฟ้าก็ดังไฟแล้ว พี่น้องที่ว่าเป็นภาษาภาคกลางนะคะเนาะ อยู่ทางภาคกลาง เจ๊ฟ้าจุดไฟเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้กำลังจะนึ่งข้าวนะคะ ตอนนี้เจ๊ฟ้ากำลังจะนึ่งข้าวนะคะ ก็ก่อไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ให้มันติดแล้วก็ค่อยจะนะคะ เอาหม้อมาใส่นะคะ ตอนนี้ให้แบบว่าไฟมันติดนะคะ ตอนนี้กำลังดังไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขั้นในนึ่งข้าวเสิร์ฟข้าวได้ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะเอามารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ บัดที่นี่เจ๊ฟ้ากะสิมาเสิร์ฟข้าวนะคะ สิมาเสิร์ฟข้าวได้ค่ะ บัดที่นี่ อันนี้มันเป็นแบบว่าบ้านนอกอยู่นี่นะ <laughs> ครัวกับครัวบ้านนอกนะคะ นี่เนาะนะคะ กะสิเสิร์ฟข้าวนะคะ สิเสิร์ฟข้าว เพราะว่าไฟเจ๊ฟ้ากะติดแล้วนะคะ ไฟเจ๊ฟ้ากะติดเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวเด้อ เจ๊ฟ้าเอาน้ำใส่หม้อนึ่งไว้ก่อน ค่ะ เจ๊ฟ้าเอาน้ำใส่หม้อนึ่งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิเตรียมไว้ไปข้างนะ เจ๊ฟ้าสิเสิร์ฟข้าวเด้อจ้าเด้อ นี่ รีดน้ำออกก่อนค่ะ รีดน้ำออกมาออกซะก่อน ถ้วยจานกับผ้าละล้าง สิล้างถ้วยล้างจานพร้อมค่ะ นึ่งข้าวแล้วก็สิล้างถ้วยล้างจานแล้ว ถ้วยจานก็ยังหาละล้างคือกันค่ะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ นี่แหละค่ะข้าวเดี๋ยวจะไปจกข้าวเย็นใส่นะคะอันนี้ก็คือหม้อหนึ่งกระเทียมให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยเจ๊ฟ้าก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ไฟเจ๊ฟ้าก็ลุกขึ้นวุ่นๆละโอ้บ่เห็นไฟเนาะเดี๋ยว ค่ะไฟก็ติดแล้วค่ะเจ๊ฟ้าก็สิเอาหม้อหนึ่งมาใส่แล้วก็สิเอาหวดมาใส่แล้วล่ะค่ะที่นี่นะคะ ก็คืออันนี้คือข้างหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออันนี้เฮาใส่ไฟฟืนเฮาก็เลยใส่เป็นกระทะนี่กระทะนี่ตันไว้นะคะ เพื่อว่าเวลานี่นะคะ เวลาไฟฟืนเพิ่นลุกนะคะเนาะมันก็จะบ่ลาบหวดแต่นี่มันก็คือดำอยู่แล้วหวดนะคะ เพราะว่ามันเป็นหวดบ้านนอกนะคะเนาะบ่ได้อยู่ในเมืองบ่ได้อยู่ในห้องแอร์เดี๋ยวจะฟ้าปิดไว้สักก่อนเด้อเพราะว่า ฝาปิด <laughs> ฝาปิดอันนี้ของแม่ย่าเพิ่นฝากมาให้ไฟใหม่รอบก่อนนะเจ๊ฟ้าหนึ่งเขาไฟใหม่แต่ว่ามันยังใส่ได้อยู่ก็ได้ใส่นะคะเดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะไปเอาข้าวเย็นมาจกใส่ค่ะบัดที่นี้ค่ะ ค่ะไปเอาข้าวเย็นมาแล้วก็สิมาจกใส่นะคะ อันนี้ก็ยาสุวานะ มันควันนะคะ ควันนะคะคือมันเป็นฟืนนะคะฟืนมะขามนะคะอันนี้มันก็คือควันน้อยหนึ่งนะคะแต่คนจะประวากันนะคะเนาะ กะนี่แหละค่ะ จะเอาข้าวเย็นใส่ อันนี้ข้าวคือมันเป็นสีนี่ อันนี้นะเป็นข้าวลืมผัวนะคะข้าวลืมผัวและเอามาผสมกับข้าวกอขอเฮานี่แหละนะคะ เอามาผสมกับข้าวกอขอเฮาเพิ่นว่า ป้องกันเป็นโรคเบาหวานนะคะ แม่เพิ่นก็เลยเอาพอดีหน้าเพิ่นเอามาให้หน้าสีเอามาให้นะคะ อันนี้ข้าวลืมผัวนะคะ ก็เลยอันเอามาหนึ่งนะคะ อันนี้บ่ได้แม่น นะคะคั่วอยู่ในห้องแอร์เด้อมันเป็นบ้านนอกเลี้ยวออกไปมันก็จะประมาณนี้แหละนะเห็นไก่เห็นกาย่างไปย่างมาตามภาษาไก่เอ้ยนะ ค่ะ คือนี่แหละค่ะ ใบข้าวใส่จ้ะอันนี้ก็เป็นวิถีบ้านนอกนะคะเนาะหนึ่งข้าวเป่าไฟค่ะ วิถีชีวิตของเรานะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ อันเห็นหมออันนี้นะ หมอย่างหลายคนสิว่าอันนี้กาน้ำห่อนคุณยายนะคะกาน้ำห่อนอีแม่เพิ่นต้มกินนะคะแต่เพิ่นกินเนี่ยแหละน้ำห่อนเพิ่นนะคะนี่แหละกาน้ำห่อนเพิ่นเด้อมากระดำได้ค่ะ ก็คือแบบว่าผู้เฒ่านะคะเนาะเพิ่นจะกินตลอดเวลาค่ะ นี่ค่ะนึ่งข้าวเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้กำลังนึ่งรอให้มันสุกไปแล้วนะคะเฮาจังว่ากันค่ะ ค่ะวันที่นี้ก็คือจะซีกข้าวนะคะ อันนี้ก็คือนี่ละค่ะข้าวนะคะ สุกแล้วค่ะ เราก็จะซิกข้าวนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็เอามากลับด้านแล้วนะคะก็ อีกจังหน่อยสิเอาไปใส่ข้าวนะคะ เดี๋ยวก็จะไปอยู่ตรงที่เฮาสิใส่ข้าวค่ะ พ่อนะ ยายมันเห็นแม่ก็ได้ เรื่องมา ค่ะ อันนี้ก็คือเฮาสิซอยข้าวนะคะ เอาน้ำขลุ่น ลูบๆๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีเนี้ยเนี่ยค่ะ ข้าวเอามาแล้วนะจ๊ะ เราก็จะ ตึบนะ อันนี้ของเราก็คือเป็นข้าวลืมผัวนะคะ อันนี้ข้าวลืมผัวนะจ๊ะ ผสมกับข้าว กข ค่ะ เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เอาน้ำลูบๆๆ แล้วก็จะนี่ค่ะ ซอยข้าวนะคะ วิธีซอยข้าวของเฮานะคะ บ้านๆ นะคะ ลูกสาวก็จะเฮ็ดเป็นหรือบ่นะคะ นี่นะคะเนาะ นี่ค่ะ ควันข้าวขึ้นมาเลยจ้า ว่าตอนแรกว่าสิจี่ข้าว บ่จี่ละค่ะ เปลี่ยนเมนูแล้ว มื้อใหม่จะสิจี่ข้าวนะ เพราะว่าอุปกรณ์บ่ครบนะคะ จี่ข้าว นี่ละค่ะ ก็คือข้าวมันร้อนๆ จ้ะ อันนี้ข้าวร้อนมากเลยนะคะ ก็จะทั่วละค่ะ นี่ละค่ะ อุ้ย ร้อนร้อนร้อน นี่ละค่ะ ก็เอาใส่กระติบจ้า ลืมกระติบอีกกระติบหนึ่ง จริงมันต้องได้สามกระติบนั่นเนี่ย อีกกระติบหนึ่งอยู่ไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ เอ้ย ค่ะ ก็คือ อันนี้ก็คืออยู่กันสาม <laughs> สี่คนนะคะ ก็จะแบ่งข้าวกินนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าก็ใส่ไป ติบไหนมันบ่เต็มเท่ากับอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นึ่งข้าวนะคะ ก็มื้อนี้กินข้าวเหนียวจ้า ค่ะ เมนูตอนแลงจะสิกินหยังก็ยังบ่จักอยู่จ้ะ แต่ว่าข้าวเหนียวก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วจ้า